ไปต่อกันที่เรื่องของ Affiliate Marketing กันบ้างนะคะ ดูเหมือนว่ากำลังมาแรงทีเดียว แล้วก็หลายคนทำรายได้ได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
จากการทำ
อืม
Affiliate Marketing ค่ะ เรื่องนี้นะคะถือว่าให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจก่อนละกันว่า Affiliate Marketing คืออะไร จริงๆ เป็นการทำตลาดรูปแบบหนึ่งนะคะ คล้ายๆกับคล้ายๆกับเวลามีนายหน้านะคะ เวลาแบรนด์เนี่ยเขาต้องการขายสินค้าอะไร ปกติเขาอาจจะมีเซลล์ของเขาเองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า Affiliate Marketing อาจจะต่างไปก็คือใครก็ตามที่อยากจะช่วยขายของสินค้าแล้วก็บริการแบรนด์นั้นๆ ก็สามารถที่จะขายได้ แล้วก็ได้รับส่วนแบ่งนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติเห็นเสื้อผ้าที่ใส่แล้วอยากใส่นะคะ ถ้าเฟิร์นปักตะกร้าไว้ แล้วก็บอกว่าอ่ะถ้าอยากซื้อสูทตัวนี้นะ เสื้อตัวนี้นะ ก็สามารถกดเข้าไปได้ที่ตะกร้านี้นะคะ ซึ่งใครที่ซื้อผ่านลิงก์นั้นเนี่ยนะคะ ก็จะซื้อในราคาปกติแหละที่คุณซื้อขายทั่วไป แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของลิงก์ก็จะได้รับส่วนแบ่งที่เป็นค่าคอมมิชชั่นไปด้วย ซึ่งวันนี้นะคะมีหลายคนนะคะที่อยู่ในโลกโซเชียลก็ทำการตลาดแบบนี้ทำ Affiliate Marketing เป็นตัวแทนให้กับสินค้าหลายๆแบรนด์หลายๆชนิดนะคะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันนี้ดูเหมือนไม่ใช่แค่บรรดาโซเชียลมีเดียที่เข้ามาเล่นเท่านั้น หรือว่าอีคอมเมิร์ซที่เข้ามาเล่นนะคะ เจ้าใหญ่ๆอย่าง YouTube เองล่าสุดก็เข้ามาในตลาดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยทางด้านของคุณภวัฒน์เรืองเดชวรชัยนะคะ ซึ่งเป็น President แล้วก็ ซี อี โอ ของบริษัท Media Intelligence Group จำกัดหรือว่าตัว เอ็ม ไอ Group นะคะ บอกว่าถ้าไปดูเงินที่หมุนเวียนอยู่ใน Affiliate Marketing มูลค่าเนี่ยถือว่าสูงนะคะ หลายพันล้านบาททีเดียว เพราะว่าไปอิงกับกลุ่มของ Influencer ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้าไปดูนะคะ ตัวเลขจาก Google Temasek Bain and Company ก็ยืนยันนะคะว่าตลาด e-commerce ในบ้านเราปีนี้น่าจะทะยานสู่ สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ อัตราการเติบโตสูงถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในปัจจัยก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปค่ะ ไม่ได้เชื่อโฆษณาจากแบรนด์อีกต่อไป แต่ว่าอยากได้คนกลางคล้ายๆกับนายหน้าเนี่ยแหละ ที่ช่วยมากลั่นกรองแล้วก็แนะนำสินค้า ซึ่งสำหรับภูมิของตัว Affiliate Marketing นี้กำลังร้อนระอุทีเดียวนะคะ YouTube เองเพิ่งประกาศเปิดตัวโปรแกรม Affiliate YouTube Shopping ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่ง YouTube ก็ไปจับมือกับ Shopee ยักษ์ใหญ่ e-commerce แต่ก็มีคำถามที่น่าสนใจนะคะว่าเอ๊ะทำไมลงมาเล่นในตลาดตอนนี้ และการเข้ามาของ YouTube จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับวงการ Affiliate Marketing บ้าง The Standard Wealth ค่ะ ก็เลยไปพูดคุยกับคุณมุกพิมพ์อนันตชัย หัวหน้าฝ่ายพันธมิตรธุรกิจ YouTube ประเทศไทยนะคะ ถึงเบื้องลึกของการตัดสินใจครั้งนี้ เธอบอกว่าการตัดสินใจนี้ใช้เวลาพูดคุยกับบริษัทแม่นานเป็นปีเลยนะคะ กว่าจะได้รับไฟเขียว สิ่งที่ทำให้บริษัทแม่ประหลาดใจก็คือทำไมพฤติกรรมผู้บริโภคภูมิภาคนี้เนี่ยต่างไปจากภูมิภาคอื่นนะคะ แม้จะมีโครงสร้างพื้นฐานไม่เท่ากับสหรัฐอเมริกาที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่มีบัตรเครดิต แต่ว่าที่นี่ก็มีนวัตกรรมทางการเงินที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง หรือแม้แต่การซื้อขายที่เรา ซี เอฟ ซี ซี กันเนี่ยนะคะ confirm หรือว่า cancel ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของภูมิภาคนี้ค่ะ เธอเล่านะคะว่าก็เป็นความท้าทายที่ต้อง convince หรือว่าพยายามให้บริษัทแม่เข้าใจพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในบ้านเรา ถามว่าทำไมเลือก Shopee นะคะ Shopee เป็น partner รายแรกไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ YouTube บอกว่าเป็นการจับมือระดับภูมิภาค ซึ่งก็ครอบคลุมทั้งอินโดนีเซีย ไทย แล้วก็เวียดนาม เบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการจับมือแบบ Exclusive หก เดือน และด้วยศักยภาพของตัว Affiliate Marketing เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่า Shopee เองก็น่าจะมีโอกาสในการต่อยอดแล้วก็เชื่อมกับ YouTube Shopee เปิดเผยตัวเลขค่ะ มีอินฟลูเอนเซอร์รายหนึ่งนะคะ สามารถสร้างรายได้จากโปรแกรม Affiliate ได้หกล้านเจ็ดแสนบาท ในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจ และความสำเร็จของโปรแกรมนี้ในต่างประเทศก็เป็นแรงผลักดันสำคัญ อย่างเช่นที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็มีครีเอเตอร์ด้านความงามและไลฟ์สไตล์นะคะ อย่างทาง Hitch Mace นะคะ ก็สามารถเพิ่มรายได้จาก YouTube ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เธอคนนี้แหละค่ะ ในเวลา สาม เดือนเท่านั้น จากการที่เธอเนี่ยขายของผ่าน YouTube ส่วนที่เกาหลีใต้นะคะ ก็มีพักเอสเธอร์นะคะ ซึ่งเป็นครีเอเตอร์ด้านแฟชั่นค่ะ สร้างยอดคลิกผ่าน YouTube Shopping ได้ สองหมื่น ครั้งในเดือนแรกที่เปิดใช้งาน แต่อย่างไรก็ตาม YouTube มองว่า YouTube เองก็ต่างจากผู้เล่นรายอื่นในตลาด Affiliate Marketing นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นต้นตำรับด้านวิดีโอ ที่คนไทยคุ้นเคยมานานนับ สิบ ปี แล้วก็เป็นบ้านหลังที่ สอง ของครีเอเตอร์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ช่อง ซึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ช่องนี้มีผู้ติดตามเกิน หนึ่งแสน คนนะคะ แล้วก็มีอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ช่องที่มีผู้ติดตามทะลุ หนึ่ง ล้านคนนะคะ ดังนั้นก็คงต้องตามกันนะคะ ว่าจะทำให้ตลาด YouTube ที่ไปร่วมกับ Shopee ในการทำ Affiliate Marketing นั้นคึกคักเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่อีกในหนึ่งนะคะ <laughs> ในฐานะเรื่องของ Personal Finance ก็ใช้จ่ายระมัดระวังมากขึ้นด้วย
ค่ะ อา
เพราะว่าดูเหมือนทุกอย่างเนี่ยจะชวนเราให้ควักเงินออกจากกระเป๋าหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะในแพลตฟอร์มไหนก็ตาม
ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ว่าจะเปิดในแพลตฟอร์มไหนนะคะ ก็ถือว่าจะทำให้กระเป๋าเงินเรารั่วได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะพี่เฟิร์นนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
ค่ะ จริงค่ะ
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะคะ